สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลทุกท่านช่วงนี้ก็เข้าพรรษาละไปทำบุญทำทานตักบาตรเพื่อบุญกุศลให้กับหมู่เฮาแล้วก็ปู่ย่าตายายอันนั้นก็เป็นเรื่องของฮีตฮอยประเพณีวัฒนธรรมนะครับซึ่งปีนี้ก็ปิดสามวันผมเองก็ได้ไปวัดพระธาตุร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในส่วนของทางเทศบาลเองนั้นก็มีการถวายเทียนเข้าพรรษาอยู่แล้วซึ่งเอาก็ให้โรงเรียนประตูลี่ในการดำเนินการนะครับแล้วก็เอาละอ่อนโรงเรียนเนี่ยมาช่วยกันรอเทียนพรรษาซึ่งมันก็จะเป็นการสร้างให้ละอ่อนได้เรียนรู้เรื่องของวันเข้าพรรษาแล้วก็วัฒนธรรมพื้นบ้านของเราแต่แต่ว่าในเวลาวันเข้าพรรษาเนี่ยทางชาวพุทธจะทำอะไรอย่างพ่องก็อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องรักษาไว้แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนักผมเองนั้นก็ยังบ่ค่อยสบายเท่าใดเพราะว่าบางเตื้อฝนตกพ่องอะไรอย่างพ่องมันก็เปลี่ยนแปลงจะได้ก็จ้างเถอะสุขภาพจะต้องสำคัญที่สุดก็อยากบอกความคืบหน้าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเทศกาลโคมเมืองลำพูนคือโคมแสนดวงตอนนี้ทางวัดพระธาตุครับทางเทศบาลเองครับทททก็ร่วมกันอ่าเฮาก็เฮ้อมติที่ประชุมก็เฮ้อใจเทศกาลโคมแสนดวงที่เฮาได้มีการทำมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีละแล้วก็วันที่อังคารที่ผ่านมานั่นผมก็ได้ไปร่วมกับทางท่องเที่ยวเพราะว่าการของงบประมาณน่ะเฮาขอตรงไปได้ ง่ายๆขอได้เหมือนกันแต่บ่ได้ก็ต้องขอทางทททร่วมกับเฮาเนี่ยช่วยกันในการโปรโมทงานเทศกาลโคมเพราะว่าของทททเนี่ยเพิ่นจะมีงบประมาณเรื่องของการประชาสัมพันธ์ป้ายบอร์ดทางดอนเมืองพ่องกรุงเทพพ่องสุวรรณภูมิพ่องอะไรอย่างพ่องออกสื่ออะไรอย่างต่างๆทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างต่างๆทุกอย่างเราก็เลยโอเคมันเป็นภาพรวมของทางจังหวัดแล้วก็ทางเทศบาลเองก็มีเป้าหมายซึ่งทางท่านผู้ว่าก็คือเป้าหมายชัดเจนในการที่ปีนี้เขาจะเอาเข้ากินเนสบุ๊กซึ่งระยะทางน่ะมันจะต้องเป็นอุโมงค์โคมรอบเมืองในทั้งหมดประมาณสองกิโลฉะนั้นผมก็เลยไป present ให้กับทางไปอู้ให้กับทางจังหวัดร่วมกับทททเนี่ยว่าเราจะทำให้ได้สองกิโลซึ่งก็ตั้งแต่จวนผู้ว่าทะลุไปถึงเจ้าแม่ประตูเจ้าแม่แล้วก็ส่วนของช้างสี่ถึงมหาวันมันก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เพราะว่ามันมีต้นไม้ที่ที่งามอยู่แล้วอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของธรรมชาติฉะนั้นรูปที่เราคิดเนี่ยมันสองกิโลฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของดึงดูดนักท่องเที่ยวและสำคัญที่สุดแต่ละจุดเนี่ยที่เราจะวางงานโคมไว้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโคมญี่ปุ่นโคมจีนโคมนานาชาติแล้วก็โคมไทยฉะนั้นแต่ละจุดรอบคูเมืองเนี่ยมันก็จะมีแลนด์มาร์คที่ให้กับคนได้ถ่ายรูปสำคัญที่สุดการเดินแล้วก็ถนนอินยงยอดตุยแล้วก็ประตูเมืองแฮมซี่ประตูฉะนั้นส่วนเนี้ยทางเทศบาลเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็อ่างงบประมาณก็ผ่านโดยปัจจัยของเทศบาลนะของการท่องเที่ยวแล้วก็ร่วมมือกับทางเทศบาลฉะนั้น ความหวังเรื่องของโคมอย่างต่างๆที่กลัวที่จะเอามาประดับเมืองอย่างต่างๆนะผมบ่กลัวละที่พ่อแม่พี่น้องช่วยกันทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์และเป็นรายได้เพราะว่าผมก็บอกนะครับว่าโคมในมือของผมเนี่ยมีประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน โคมแล้วก็ในส่วนของวัดพระธาตุเนี่ยเปิ่นก็มีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามหมื่น โคมที่เปิ่นก็มีการเตรียมกันไว้อย่างไว้ในการที่จะทำเทศกาลโคมแสนดวงซึ่งก็สร้างเศรษฐกิจมหาศาลซึ่งในปีหกห้า หกหกเอาตัวเลขคร่าวๆก็ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านซึ่งในปีหกเจ็ดเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าเก่านะครับนักกว่าเก่าแล้วก็การประชาสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งในสิบหกเมืองเนี่ยมันก็ทุกฝ่ายช่วยกันฉะนั้นในมูลภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าประมาณเกือบพันล้านช่วงระยะเวลาสองเดือนที่เป็นเทศกาลที่ยาวตุยไอ้อย่างตุยเพื่อกับบ้านเมืองเฮาอันนั้นก็เซ็ตไปกล็อกหนึ่งละที่สบายใจผมก็ไป present ให้ท่านผู้ว่าแล้วก็ทางกรรมการได้เรียบร้อยฉะนั้นปีนี้เดี๋ยวทางเทศบาลเองก็จะขึ้นโครงการขึ้นภาพอย่างต่างๆประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เราจะออกแบบอย่างต่างๆไว้และแหมเรื่องนะครับที่พ่อแม่พี่น้องสนใจก็คือเรื่องของการรื้อฟื้นของกองซิงมองอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นนะที่ผมบอกนะครับว่าเราได้เริ่มทำคูกอละตอนนี้ครูกอก็ได้เอามาทดลองแห่เตียนละเอามาแห่เตียนอะไรต่างๆก็เดี๋ยวก็จะมาทดลองแห่งกรรมในส่วนของครูกอที่ประมาณสาวกว่าคนเนี่ยจะเอาต้อนรับคณะจินหงก็คือสิบสองปนาเนี่ยเพิ่นจะมาเยี่ยมเทศบาลซึ่งผมเคยเซ็นสัญญาเรื่องของเมืองพี่เมืองน้องสาวกว่าปีละแล้วตอนนี้เพิ่นจะมาสี่นำโดยรองนายกเทศมนตรีเมืองจินหงสิบสองปนาเนี่ยพร้อมคณะสี่คนเราก็จะเอาไปโชว์ตัวแล้วก็จะมีการประชุมกันฉะนั้นผมก็วางแผนเป็นสี่ระยะระยะแรกเราได้ครูกอละระยะที่สองก็จะเป็นเรื่องของลูกเล่นจังหวะที่จะต้องสอนกันจังหวะเร็วจังหวะช้าอะไรต่างๆแล้วก็อันที่สามก็เรื่องของลีลาละลีลาอย่างประมาณสามทิศอ่ะบางวันลีลาอย่างต่างๆในการตีชิงตีฆ้องตีกลองสุดท้ายครั้งที่สี่ก็จะรวบรวมตึงหมดในครูกอตึงหมดอ่ะเป็นละแล้วเราก็ตั้งเป้าไว้ตึงหมดอ่ะร้อยชุดก็สามร้อยคนเพื่อจะเปิดงานแห่เทศกาลโคมแสนดวงของบ้านเราก็ดูแล้วก็จะในการวางแผนไว้เป็นสเต็ปฉะนั้นในปีเนี้ย ถ้าเปิดงานเทศกาลโคมเนี่ยฉะนั้นกองซิงมองสามร้อยคนแบบว่าเล็กละอ่อนคนเฒ่าคนแก่อะไรอย่างทุกอย่างเต็มลานที่นำโคมไปถวายเจ้าองค์เจ้าแม่กับวัดพระธาตุเจ้าหริภุญชัยอันนี้คือการวางแล้วก็เรื่องของใจเรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดนตรีเนี่ยที่เราต้องรักษาไว้แล้วก็ให้ละอ่อนรุ่นใหม่ได้รู้ว่าดนตรีพื้นๆในไทยที่จังหวะม่วนอย่างแห่พระป่าพ่องเดี๋ยวใช้แห่งานบวชพ่องอย่างพ่องหรือว่าแห่งานเรื่อยๆอย่างต่างๆนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นตัวอย่างตัวอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่วันช่วงเดือนนี้กิจกรรมที่สำคัญที่สุดเราจะลืมไปได้ก็คือเรื่องของหกรอบสิบแปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางเทศบาลร่วมกับพ่อแม่พี่น้องชุมชนแล้วก็พนักงานเทศบาลทั้งหมดเข้าไปจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งเราก็จัดวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมามีประธานชุมชนอย่างตัวแล้วก็ทางผมเองเทศบาลเองได้หว่านปอเทืองประมาณสามสิบไร่เต็มไปหมดตอนนี้มันก็ออกสีเขียวอยู่สีเหลืองมันบางส่วนเท่านั้นเพราะว่ามันบัดตันว่าระยะเวลาที่เขากะเห็นกะกะเขาจะทำหลังเนาะก็กระไรอยู่เขาก็จะต้องทำกิจกรรมก่อนที่ทางเทศบาลปีนี้ก็ทำโครงการเรื่องของสวนเฉลิมพระเกียรติ กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับก็ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องก็คงจะได้ยินประชาสัมพันธ์ตลอดเรื่องของนกพิราบซึ่งเป็นอันตรายที่สุดจะได้ทางเทศบาลเองผมก็เซ็นประกาศมันเป็นแหล่งพาหะที่นำเชื้อโรคกู้อย่างหลายอย่างนะครับแล้วก็ยังไปดูเด้อถ้าบ้านไหนเนี่ยกินนกนักๆเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันถึงอึดอัดหายใจบ่ออกอย่างบ่ออกแล้วก็คือเชื้อโรคฉะนั้นการให้อาหารนกเนี่ยมันทำให้ ปัญหาในด้านสังคมและก็สิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นนกมันก็จะมาติ๊กๆซึ่งมันก็จะเป็นความผิดตามพรบตัวอย่างตัวผมใครฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกันดูตัวเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นจริงถามเถอะบ้านไหนเฮ้อมีนกพิราบอยู่ละท่านดูหลังคาเถอะหลังคานี่นกมันขี้เป็นป๊อบตันรางระบายน้ำตันอะไรอย่างทั้งหมดอ่ะนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นเราก็ช่วยกันมันต้องให้อาหารมันอย่างมันมันแบบมีที่กินอย่างต่างๆก็มันก็จะไปอยู่ที่อื่นที่มันมีแหล่งอาหารดีกว่าช่วยกันนี่ดีกว่านะครับมันก็จะรักษาเรื่องของสิ่งแวดล้อมโรคติดต่อเหมือนกันนะครับไม่เดียวแมวปัญหาผมก็ได้ยินหมู่น้องๆก็บอกนะครับแมวมันเกิดง่ายสี่เดือนมันก็เกิดแล้วแล้วก็ลูกไหนมาก็บอกหูถ้าเราเอาเข้าไปบางทีคนบ้านเราเนี่ยมันเอ็นดูเวลาแมวมาต้องเอาอาหารให้มันเป็นธรรมดาเพราะว่าเอาหันแมวมันก็ได้อาหารมันก็ติดกะมันก็ไปไหนมันได้กุดเตื้อมันก็มาเซ็ตเวลาผสมพันธุ์มันเกิดลูกมันก็เป็นภาระกับบ้านเรานะฉะนั้นเรื่องของแมวเนี่ยนะมันใจ ง่ายๆนะบางบ้านโอ้โหเลี้ยงมีกับแมวนักแล้วก็สร้างปัญหาเรื่องของการเกิดเหมือนกันนะครับสุนัขที่ผมออกอาทิตย์แล้วเนี่ยเรื่องของช่องเจ็ดที่มา เอ็น บี ที มาสัมภาษณ์เรื่องของหมาที่มันจะต้องดำเนินการจะใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเอาอาหารไปให้หมาครับในส่วนของที่ไปหมาไปคบคนอื่นอย่างเช่นเราจะระวังจะใดในส่วนของเทศบาลเองเราได้ดำเนินการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้ามาตามบ้านในต่างๆหมดแล้วซึ่งเขาก็ประกาศเสียงตามสายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดำเนินการในส่วนของกิจกรรมโดยพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็ลำพูนก็ดังเนาะหลังจากตั้งแต่ข่าวโหนกระแส โดยหลายๆเรื่องแล้วก็เห็นเรื่องเรื่องของการปล้นร้านทองที่ร้านทองไม่เที่ยงซึ่งตอนทำแผนครับพ่อแม่พี่น้องชุมชนทางชุมชนเนี่ยเปิ้นก็ได้ทำแผนมาเรื่องของการติดกล้องกล้องที่ ซี ซี ที วี เนี่ยที่เป็นการส่องให้กับถนนหนทางอย่างต่างๆผมก็เลือกว่าเปิ้นเอามาประมาณหกเจ็ดสิบแปดสิบที่เขาก็เอาอันที่ตรงสเปคกับจังจังหวัดอย่างต่างๆมันจะง่ายๆมันจะเอากล้องไปเรื่อยมันจะต้องมีสเปคทางจังหวัดที่เปิ้นบังคับเขาก็ติดไปก่อนชุดแรกเสาสองอันซึ่งที่ตามแยกต่างๆนะครับบอกว่าหนองเซ้งโดย แยกถนนทุกแยกอะที่ออกจากเทศบาลในเขตเทศบาลเนี่ยแยกทุกแยกจะมีกล้องจับตลอดที่เราติดแล้วก็ในเมืองต่างหากแล้วก็สำคัญที่สุดกล้องอันเก่าเราก็ได้ได้การดำเนินการเช็คใหม่ตึงหมดแล้วก็เราพยายามติดเพิ่มอันนี้ก็เกิดจากการแผนของพ่อแม่พี่น้องชุมชนแล้วก็บอกจุดเราเป็นจุดจุดนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยเพราะบางเตื้อทุกคนก็ถามว่านี่อย่างปฏิทิบ้านเจ้าเตื้อปฏิทิอย่างเตื้อเราต้องเช็คดูของเก่าปรับของเก่าตัวแล้วก็เอาของใหม่เพิ่มเพราะว่าของใหม่เนี่ยผมกำชับเลยว่าจะต้องเอาเขตติดต่อทุกจุดที่มีถนนออกไปสู่อย่างไปเวียงยองเนี่ยมันมีสะพานสามตัวสี่ตัวเอาก็ติดหมดอันไหนออกไปบอกว่าความอุ้ง นะครับตาขามทุกจุดแล้วก็จุดออกไปส่วนของทางสถานีรถไฟออกไปทางหนองเส้งออกไปทางไฟฟ้าออกไปทางสนามกีฬาเฮาจุดออกเนี่ยเฮาจัดการจุดครับอันนี้ก็จุดตรงไหนเนี่ยเฮาก็มารีเช็คอย่างเช็คทุกอย่างก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ป้องกันโจรมาปล้นทองเจ๊เตี้ยงเปิ้นก็ขอบคุณมาเพราะว่าเปิ้นเห็นกล้องเฮาชัดขนาดในการจับคนที่มาปล้นร้านทองเสร็จแล้วก็ตำรวจก็เก่งนะครับตำรวจบ้านเฮาเนี่ยกำเดียวนะเช็คดูสามวันได้เลยหรือภาพลับอะไรอย่างต่างๆเขาคิดว่า เมื่อมีการท่องเที่ยวมีคนมาแอวนักก็เรื่องของความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านก็ช่วงนี้จะเห็นได้ว่าทางเทศบาลเองได้มีการลงงบประมาณเรื่องของถนนหลายจุดที่จากแผนทั้งหมดแล้วก็วัดพงสัจจะก็คิดว่าประมาณสิ้นเดือนนี้ก็คงจะเสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างตัวนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของ การดำเนินการแล้วก็เรื่องของ รางระบายน้ำตัวอย่างตัวที่บางเตื้อเนี่ยมันมีปัญหาก็คือรางระบายน้ำเนี่ยบางเตื้ออาจจะสูงกว่าบ้านคนหรือว่าต่ำกว่าบ้านเสร็จเนี่ยบ่ต้องกลัวนะครับจุดไหนเนี่ยที่มันมีปัญหาอย่างสถานีรถไฟมีปัญหาเพิ่นก็มาบอกผมว่าบ้านเพิ่นต่ำรางระบายน้ำมาเนี่ยมันมีกี่ลงนะครับเขาขอไปจัดการเจาะให้เพิ่นอย่างเพิ่นธรรมดาขอให้ มาบอกเถอะเพราะว่าบางเตื้อเนี่ยการก่อสร้างมันไปดำเนินการไปตามโครงการในการปรับแบบพ่อแม่พี่น้องก็มาร้องเรียนเทศบาลเถอะช่างเพิ่นก็จะไปปรับแบบตามคำร้องให้มันแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเพราะอย่างของพวกเนี้ยบางเตื้อเนี่ยการออกแบบไปเนี่ยมันมันจะได้เจอกันมันก็ออกแบบตามมาตรฐานไปแต่ปัญหาที่เข้ามาเนี่ยช่างมันก็บ่ฮู้ฉะนั้นเราก็ต้องมาบอกอย่างของผมเนี่ยถึงวันนั้นก็ท้องเข้ามาบอกสถานีรถไฟเนี่ยนะครับเสร็จก็บอกว่ามาเป็นอย่างผมก็บอกนะครับเขียนคำร้องให้ผมเถอะเดี๋ยวผมไปจัดการเปิ้นยังเขียนติดหน้าบ้านเลยโครงการของเทศบาลสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าบ้านก็แท้ๆเพราะว่าเขาบอกฮู้ถ้าเปิ้นมาบอกมาคำร้องเนี่ยเขาก็จัดการซ่อมแซมนะเจาะให้เปิ้นเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนก็มีความสุขฉะนั้นก็คิดว่าอันนี้ก็คือเรื่องของการวางแผนแล้วก็การฮู้ปัญหาแล้วก็เข้ามาช่วยกันแก้ไขทุกอย่างเนี่ยมันแก้ไขได้หมดอะถ้ามันจะต้องตามทำลองขั้นตอนต่างๆช่วยกันทั้งหมดก็ช่วงนี้ผมเองนี่ประชุมนักขนาดเพราะว่าเพราะว่าประชุมเรื่องของสันนิบาตพ่องเรื่องของตอนเนี้ยแอลกอฮอล์ร้านแอลกอฮอล์ทั้งหมดเนี่ยที่ทำร้านค้าในเขตเทศบาลเนี่ยที่ผมทำเปิ้นทำหนังสือให้ผมเรื่องขอยกเลิกโซนนิ่งตอนเนี้ยผมทำไปผมไปหาผู้ตรวจกระทรวงที่บอกมานั้นแล้วตอนเนี้ย ทางสำนักปลัดกระทรวงเนี่ยเซ็นมาละเซ็นให้การลำพูนเลยนะในการยกเว้นเรื่องของโซนนิ่งคร่าวๆให้การลำพูนเพราะอย่างผมทำเรื่องไปหาสันนิบาตทางสันนิบาตนี้แห่งประเทศไทยก็ทำเรื่องเข้าทางสำนักนายกเลยก็เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าโซนนิ่งเนี่ยมันเป็นมติของคสช.คำสั่งคสช.ซึ่ง ก็ตอนนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการดำเนินการเรื่องของยกเลิกคำสั่งคสช.ทั้งหมดนะเห็นได้ยินข่าวนะเดี๋ยวก็คงจะ เอามาออกให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ได้เห็นในการดำเนินการเรื่องของพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจความเป็นอยู่และเรื่องของการ การค้าการขายที่ผมบอกว่าส่งประเด็นโซนนิ่งถามเถอะบ้านเฮามีเสาเอ็ดวัดสิบเอ็ดโรงเรียนน่ะไปไหนบ่เจอห้องนะครับแล้วมันโซนนิ่งได้ยังไงในส่วนเนี้ยก็ขอยกเลิกไปเนี่ยแล้วก็เฮาก็ดำเนินการแล้วก็เรื่องของสามารถตกทอดถึงมรดกได้ ยังบ่ใจอย่างร้านลำพูนไอ้อธิบอกว่ากฎหมายตกทอดเปิ้นก็บ่ได้ทำเจ้าของตายก็เจ๊งไปเหียย้ายไปเหียนะครับอันนั้นก็เป็นข้อเท็จจริงที่เราได้มีการดำเนินการก็ช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจทุกคนก็รอเงินหมื่นจะได้ก็ไปได้ก็บ่ฮู้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะเทศบาลเมืองลำพูนเตรียมโรงรับจำนำ ไว้เพื่อผ่อนคลายภาวะ หมวกกันน็อกให้กับพ่อแม่พี่น้องบ่เกิน ห้าพันสองห้า บาทสองห้าตังค์เกิน ห้าพัน ร้อยละบาทมาใช้เถอะต้องกลัวมาใช้ในการจำนำนะครับดอกเบี้ยก็บักแพงตัวเองหมวกกันน็อกผมต้องกลัว ครับวันนี้ใกล้ฝากเรื่องผลไม้เหมือนกันนะบางเตื้อผลไม้กินนักก็บ่ดีมีอยู่ห้าอย่าง ที่ผลไม้เนี่ยที่กินนักมีปัญหาที่เป็นโทษนะคือแก้วมังกรมันจะมีฤทธิ์เย็นซึ่งทำให้เลือดจับตัวเป็นก้อนได้ ควรหลีกเลี่ยงหมูที่ต้องอ่ะฝรั่งคือหมามั่นเขาเนี่ยก็มีมีคาร์โบไฮเดรตสูงนะครับที่การย่อยยากจะทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ทุเรียนทุเรียนเนี่ยมันต้องกลัวนะครับเรื่องไขมันสูงเรื่องน้ำตาลเรื่องอย่างต่างๆแล้วก็มีส้มด้วยส้มก็เป็นสารพิษมีกรดค้างนี้จะกินเยอะก็ แหมอันสุดท้ายก็มะละกอนะครับที่จะละลายอะไรอย่างต่างๆในร่างกายกินมากเกินไปก็จะเกิดโทษกูอย่างนะครับผลไม้ กินนัก มันมีปัญหากระทบกับตัวเฮาถึงหมดฉะนั้นกินมักพอดีพองามอย่างทุเรียนสมัยอดกินตั้งๆถึงเบาหวานความดันมาหมดนะครับพอกินแล้วไปกินเหล้าแบบซ้ำให้ครับกะอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านก็ช่วงนี้ระบบเศรษฐกิจเงินทองก็หายากมันเงียบเหงาอย่างต่างๆงบประมาณของทางรัฐบาลก็ยังออกมาหมดที่กระตุ้นเศรษฐกิจฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดใจแนวพระดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า ครับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินครอบครัวอบอุ่นสำคัญที่สุดสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ